ขออํานวยพรเจริญสุขเจริญธรรมเจริญบุญมายังสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่วหน้าในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศกราช2564นี้ในานามคณะสงฆ์ทั่วประเทศ ขอทุกโอกาสนี้เจริญพรอวยพรปีใหม่ให้สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายทุกทวนหน้าทุกสาขาอาชีพได้รับแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูณ์ในร่มพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคอยทุกท่านเจริญในสัมมาอาชีพ แม้นว่าท่านทั้งหลายจะอยู่ในอาชีพใดฐานะใดการงานใดก็ตามขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญในหน้าที่นั้นๆการงานนั้นๆอาชีพนั้นๆทุกประการอย่าได้มีอุปสรรคอย่าได้มีปัญหาในการดำเนินชีวิตโดยประการสัมพันธ์ที่สุดก็คือ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคงยึดหลักทำความสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาส,าสัมพุทธเจ้าเป็นหลักในการทำงานเรียกว่าเติมชีวิตให้ตนเองให้พลังพลังสำคัญก้าวหน้าทั้งพลังกายพลังใจถ้าทุกคนจะอยู่ในโลกนี้สบายสบาย ก็ยึดหลักธรรมไม่มากนักปราชญานองไว้อยู่ไม่กี่ข้อประการที่หนึ่งมองโลกในแง่ดีให้ทุกคนมองเพื่อนๆสมาชิกสังคมของโลกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นมิตรเป็นสหายปลูกความรักความผูกพันความเมตตาความเพื่อกูลปรารถนาดีต่อกัน อันนี้เรียกว่ามองโลกในแง่ดีประการที่สองมีระเบียบวินยัยวินัยก็คือสภาพที่นำไปในสิ่งใน,ในที่จุดที่ดีงามวิแปลว่าวิเศษแจ้งต่างในยะแปลว่านำไปเพราะฉะนั้นประมวลคำว่าวินัยก็คือสภาวะที่นำไปสู่จุดหมายปลายทางที่วิเศษงดงามเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ประการที่สามมีหัวใจเทวาคำว่าเทวาเขาไปผู้ประเสริฐเรีว่าหัวใจเทวาคือมีหัวใจเป็นเทวดาเทวดาจะมีธรรมะสองประการหนึ่งหิริความรายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปไม่ทำประการที่สองกตปะความเกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำไม่แตะไม่ต้องในสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม จะเป็นอันใดก็ตามที่ทําไปแล้วไม่เกิดความสุขไม่มีความสําเร็จในชีวิตมีแต่ความสับสนวุ่นวายอันนั้นเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเป็นคนที่มีหัวใจเป็นเทวดาคือประคองธรรมะสองประการคือฮิริความไายต่อบาปโอตตปะความเกรงครัตวตอบาประการที่สี่มีคาถาพระคม ทุกคนเป็นพรหมโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้บริหารต่างๆในสถานที่ราชการหรือที่ทำงานโรงเรียนก็จะมีผู้บริหารอยู่คนคนเดียวเท่านั้นต้องมีธรรมะอยู่สประการหนึ่งเมตตาความรักความปรารถนาดีต่อคณะ สการุณาความสงสารสีสมุมทิตาความพอยยินดีและสี่เบกขาความเป็นผู้มีน้ำใจคอยดูแลสอดส่องความเป็นไปเป็นมาความประพฤติของลูกทีมเรียกว่าให้ลูกทีมมีธรรมะเป็นเครื่องประคองใจธรรมะด้วยความดีทร ทำงานด้วยความดีทำงานด้วยความถูกต้องทำงานด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยงานจะไม่พลัง้งไม่พลาดจะมีประสิทธิผลและประการที่5สุดท้ายนิยมสามคัคคีความสามัคคีเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความสาเร็จในชีวิตดูปัจจุบันนี้เราสังเกตสังคมทุกสังคมที่ผ่านมาหรือกำลังเป็นอยู่ สังคมใดที่ก็มีความสุขในการทํางานทํางานดีทํางานงามสําเตร็จตามปรารถนาสังคมนั้นเขา้ายึดหลักความสามคัคคีหลักบริว่าสุขาสังคัสะสามคัคคีความพร้อมเพรียงในหมู่คณะนําเหตุเป็นเหตุนํามาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกคน อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตจเจริญสุขจเจริญธรรมในชีวิตไม่มีปัญหาอุปสรรคก็ประทองชีวิตด้วยธรรมะห้าหลัก 1. มองโลกในแง่ดี 2. มีระเบียบวินยัยขอย้ำระเบียบวินัยของคณะสัายาโยมไม่มากสั้นๆนหนึงศีลศีลห้า ศีลห้าศีลแปดเป็นวินัยของคารวะญาติโยมศีลสิบเป็นระเบียบวินัยของสมณเณรสองรยี่สิบเจ็ดเป็นระเบียบวินัยของพระสงฆ์ถ้าหากว่าคนเรามีระเบียบวินยัยทำอะไรก็มักจะสำเร็จทุกอย่างตนเองก็อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีศัตรูไม่ม,ม,มีมีแต่มิตรมีเทศสหายเพราะฉะนั้นจึง อยากให้ท่านทุกคนมีระเบียบวินัยเป็นเครื่องประคองชีวิตและในการทำงานก็ต้องมีระเบียบมีวินัยนอกจากมีหัวใจเทวามีคาถาพระพมนิยมสามคีอันนี้สุดยอดอีกประเด็นหนึ่งในช่วงปีใหม่ลูกหลานส่วนมากวัยรุ่นก็นิยมจกขีร่รถรถเครื่องรถมอเตอร์ไซ์ ศาส์ไปปาดมาโดยที่บางครั้งก็ขาดสติไม่มีสตินอกเหนือจากนั้นก็กินเลี้ยงบ้างสังสรรค์บ้างเมาสุราเ,าเหล่านี้เป็นต้นทำให้เกิดความประมาทเพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่2564นี้หลวงพ่อแนะานาขาหนณาสงฆ์ทุกรูปทั่วประเทศไทยขอเตือนลูกลูกหล,ลานหลาน พยายามใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทใช้รวดยานพาหนะก็ระมัดระวังมีสติมีสัมปชัญญะและก็การดื่มการเล่นการสังสรรค์ก็ให้พอประมาณอย่าให้ต้องลำบากตัวเองลำบากตัวเองแล้วยังไม่พอต้องให้พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ลำบากด้วยโยงไปถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบางครั้งก็ถึงโรงพยาบาล หมอก็ต้องลำบากด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดำเนินชีวิตอย่างไรทึงจะทำให่พ่อแม่ลำบากตัวเองลำบากสังคมลำบากผู้หลักผู้ใหญ่ลำบากตำรวจลำบากโรงพยาบาลลำบากก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังให้มีสติในการประคองตนเองทำงานเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข ด้วยพรว่าในวาละดธีขึ้นปีใหม่ขออวยชัยให้ทุกท่านจงหันษามีอายุเยืนยาวมันชีวาและก็เป็นผู้มีหน้าที่การงานที่สมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าไขา้อย่าป่วยให้มีอายุวันณนะสุขภาระปฏิพานธรรมสารสมบัติมีธรรมะเป็นที่ตั้ง ธรรมะคือความดีความถูกต้องเป็นที่ตั้งมีคุณสารสมบัติมีคุณธรรมมีเป็นผู้เป็นผู้มีจิตใจที่สูงโดยโดยหลักศีลหลักธรรมไม่ละเมิดวินัยกฎหมายบ้านเมืองทำงานด้วยความเป็นผู้มีระเบียบมีขอบมีเขตมีข่ายในการทำงานคือเคารพกฎหมายบ้านเมืองเคารพศีลธรรม และเคารพระเบียบในการทำงานของตนจะได้มีความสุขในการทำงานวันณนะให้มีวันณนะ่องใสอายุมั่นขยืนสุขะ,ขะมีความสุขกายสุขใจสุดท้ายให้ทุกท่านสำเร็จที่ผลในสิ่งที่ตนพึงปรารถนาทุกประการด้วยเทิน